ผู้ชมวันนี้เราจะทำประวัติเกี่ยวกับ G-Man Skibidi Toilet ในซีรีส์เรื่อง Skibidi Toilet กันนะครับ โอเค ใครที่อยากดูอย่าลืมไปติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอไลค์สักหนึ่งไลค์ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับ โอเคครับซึ่ง G-Man Skibidi Toilet ปรากฏตัวในตอนที่ 7 ของซีรีส์ Skibidi Toilet ซึ่งเป็นตอนแรกที่เราได้เห็นการจัดการ Skibidi Toilet ซึ่งระหว่างที่กลุ่ม Skibidi Toilet มาโจมตี Point of View Cameraman G-Man Skibidi Toilet ก็ได้โผล่มา ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้ปล่อยลำแสงเลเซอร์ออกมา ซึ่งเขายังไม่ได้โชว์ความสามารถออกมา จนกระทั่งตอนที่ 12 ซึ่งเป็นตอนที่เราจะได้เห็นพลังของ G-Man Skibidi Toilet ระหว่างที่ Large Cameraman โยน Skibidi Toilet ไป เราได้เจอ G-Man ที่ได้โชว์พลังในการยิงเลเซอร์ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเป็นการยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากดวงตา ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ใครเห็นครั้งแรกครับ G-Man Skibidi Toilet ก็จะโผล่มาอีกทีก็คือ EP ที่ 17 นะครับ ซึ่งใน EP ที่ 17 นั้น G-Man Skibidi Toilet เขาได้โผล่มาในการประชุม และพวก Cameraman ก็ได้ปล่อยลำแสงลงมาจัดการ แต่ G-Man ก็ไม่ตาย และเขาก็ได้ทำลายลำแสงนั้นลงไปเรียบร้อย และเขาก็ไปว้าดักหน้า Point of View Cameraman ก็จัดการเขาในที่สุดครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นการ show off ของ Titan Cameraman ซึ่งเขาสามารถจัดการ Skibidi Toilet ไปได้หลายตัวเลย ตัวแรกที่เขากำจัดไปก็คือ Triple Giant Skibidi Toilet นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ Titan Cameraman สามารถจัดการ Spider ไปได้ Skibidi Toilet ไปได้แล้ว G-Man เขาได้โผล่มา แต่ Titan Cameraman เขาก็สามารถเอาโล่มากันได้ แต่ Giant Rocket ก็สามารถพุ่งเข้ามาระเบิดแขน Titan Cameraman หลุดจนทำให้เขาต้องบินหนีไป ก่อนที่ G-Man จัดการ Point of View Cameraman เหมือนเดิม จนกระทั่งได้มาโผล่ใน EP ที่ 21 ในตอนท้าย ในการที่พวก Cameraman เอาพวก Skibidi Toilet นั้นมาสอบสวนว่า G-Man อยู่ที่ไหน ซึ่งหลังจากที่พวก Cameraman ไม่รู้ ก่อนที่พวก Cameraman จะกดชักโครก Skibidi Toilet ตัวนั้นไป และ G-Man ก็ได้โผล่มาก็ยิงลำแสงเลเซอร์ใส่ G-Man ก็จะโผล่มาอีกทีก็คือ EP ที่ 22 ซึ่งเขาก็ได้โผล่มา ระหว่างที่เขานะกำลังยิงลำแสงเลเซอร์ก็มี Large Cameraman สองคนก่อนที่เขาจะโดนกดชักโครกแต่การกดชักโครกก็ไม่ได้ผลก็เลยทำให้พวก Large Cameraman สองคนนั้นโดนยิงไป ระหว่างที่พวก Skibidi Toilet ได้เปรียบก็มีพวก Speaker Man มา และได้ร่วมมือกับกลุ่มพันธมิตร เพื่อจัดการกลุ่ม Skibidi Toilet ทำให้ฝั่งพันธมิตรได้เปรียบมาก ซึ่งหลังจากนั้นพันธมิตรก็ได้เปรียบมากๆ เพราะได้เจอกับ Titan Speaker Man จัดการพวก Skibidi Toilet ไปได้หลายตัวเลย ซึ่งในตอนที่ 32 G-Man ไม่ได้โผล่มา แต่เหมือนว่าเขาจะวางแผนที่จะทำการให้ปรสิตนั้นสิง Titan Speaker Man Titan Speaker Man นั้นก็ได้ถูกปรสิตควบคุมและกลายเป็นฝั่ง Skibidi Toilet ในที่สุด ก่อนที่เขาจะทำลายฝั่ง Speaker Man ทั้งหมด และจัดการ Point of View Cameraman ไปในที่สุด พอ G-Man รู้แบบนั้น Titan Speaker Man ที่ติดเชื้อปรสิตก็ได้จัดการ Speaker Helicopter ไปพร้อมกับ G-Man ที่โผล่มายิงตึก YouTube ไปจนระเบิด ซึ่งตอนนี้ Point of View Cameraman นั้นก็ถูก Mutant Skibidi Toilet ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนเปิดตัว Mutant Skibidi Toilet ก่อนที่จะ Point of View Cameraman จะถูกจัดการไป G-Man นั้นเขาก็ได้โผล่มา เพื่อที่จะขัดขวางการทำปืนฆ่าปรสิต แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เพราะว่า Titan Cameraman ก็ได้มอบปืนให้ Point of View Cameraman ไปทำให้พวกเขาเอาปืนไปพัฒนาต่อเป็นรถถังพลาสมาในที่สุด ต่อมาใน Skibidi Toilet ตอนที่ 38 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของ Skibidi Toilet เฟสที่ 1 ซึ่ง Last Titan Cameraman กำลังจะเอาปืนฆ่าปรสิตที่เป็นรถถังไปช่วย Titan Speaker Man แต่ G-Man Skibidi Toilet ดันมาขวางทำให้พวกเขาไม่สามารถรักษา Titan Speaker Man ได้ และ Point of View Cameraman ก็โดนจัดการไปโดย Spider Skibidi Toilet ในที่สุด ซึ่งหลังจากนั้นพวก TV Man มา ซึ่งมันก็เลยทำให้นั้นมีตัวตึงตัวหนึ่งใช่ครับ Titan TV Man นั่นเอง เพราะ Titan TV Man นั้นมีพลังลำแสงที่แรงมากๆ ซึ่งมันก็เลยทำให้ Skibidi Toilet นั้นต้องยอมกดชักโครกตัวเอง เพราะทนลำแสงไม่ไหว จากนั้น G-Man ก็จะโผล่อีกทีใน EP ที่ 47 ซึ่งเขาก็จะได้ใช้เหลี่ยมของเขาในการจัดการ Titan TV Man โดยให้ Titan Speaker Man เอามีดไปปักจอก่อน ซึ่งแผนที่กะว่า G-Man กะว่าที่เขานั้นจะทำการเอาปรสิตสิงใส่ Titan TV Man แต่ Titan TV Man วาร์ปไปได้ ก่อนที่เขาจะจัดการ Point of View Cameraman ไป หลังที่พันธมิตรกำลังสิ้นหวังอยู่ ในที่สุดบุคคลผู้นี้ก็ได้กลับมา ใช่ครับ ผมหมายถึง Titan Cameraman นั่นเอง บอกเลยว่าตัวของ Titan Cameraman อย่างโหด สามารถจัดการ Skibidi Toilet ได้เลย บอกเลยเขาถึกถึกทนมาก และหลังจากนั้น Titan Cameraman ก็ได้กดไลค์ให้ Point of View Cameraman ไปก่อนที่จะทำการบินไป ตัวของ G-Man ก็ได้เหลี่ยมทันทีก็คือการให้ Skibidi Toilet หัวกะโหลกนั้นมาพ่นพิษทำลายรถถังฆ่าปรสิตอันใหม่ จนทำให้รถถังฆ่าปรสิตอันใหม่ไม่สามารถไปช่วย Titan Speakerman ได้ ซึ่งและ Titan Cameraman ก็ได้เสียปืนไป เป็นเหลี่ยมของ G เหลี่ยมจริงๆ G-Man Skibidi Toilet ก็ได้โผล่ใน EP ที่ 57 part 1 และเขาก็ได้ขัดขวาง Titan Cameraman ไว้ ก่อนที่เขานั้นจะถูก Titan Cameraman นั้นเอาไฟเผาหน้าก่อนที่เขานั้นจะถูก Titan Cameraman เอาค้อนทุบ ใน EP ที่ 57 part 2 และด้วยความที่ G-Man นั้นไม่อยากให้ Titan Speakerman นั้นหายจากการถูกควบคุม ให้ G-Man ได้มาขัดขวางไว้ ตัวของ G-Man นั้นได้มาขัดขวางไว้ แต่ก็โดน Camera Woman และพวก Cameraman นั้นยิงสกัดไว้ทำให้เขาเสีย Titan Speakerman ในที่สุด ก่อนที่ตัวของ G-Man นั้นจะถูกเหลี่ยมโดยตัวของ Excellent Astro Toilet ซึ่งตัวที่โผล่ใน EP ที่ 60 น่าจะเป็นตัวปลอม เพราะเขาโดนเหลี่ยม และกำลังจะถูก Detrainer Astro Toilet นั้นจัดการ แต่อยู่ดีๆบุคคลผู้ใดก็โผล่มา ใช่ครับ Doctor Skibidi Toilet ก็ได้โผล่มาแล้วก็มาช่วยเขา